สวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะเนาะ มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะมาดูผลฮานอยกันสักหน่อยนะคะเนาะ ฮานอยนะคะออก ผลนะคะ อ่า พิเศษนะคะเนาะ ออกกันที่ ศูนย์เก้าสี่นะคะข้างล่าง หกสามนะคะ อ่ะแอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นที่หกรองเจ็ดนะคะ เจ็ดไม่มานะคะ แปดไม่มานะคะเนาะมาเข้าในชุดเด่นหกวันนี้นะคะ อ่ะ เข้าเด่นหกของเราเต็มๆนะคะเนาะอ่ะเอาทีละหน่อยกันเนาะ อ่ะเข้าเด่นหก กันเต็มๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ ส่วนในชุดนะคะ ของแอดไม่มีนะคะที่หกสามเนาะ แอดมีกันที่หกเจ็ด หกห้าและหกแปดนะคะเนาะ ก็ไม่มีนะคะส่วนในโซนเก้านะคะของแอดมีอยู่ที่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะหกเก้าเก้าหกและเก้าหนึ่งนะคะ อ่ะวันนี้ฮานอยพิเศษของเรา หลุด กันนะคะ แต่เข้าในชุด วิ่งเด่นนะคะเนาะ อ่ะมาดู ปกตินะคะ ออกกันที่ สามเก้าสามนะคะข้างล่าง เจ็ดเจ็ดนะคะแอดให้เพื่อนๆนะคะ เมื่อวาน <laughs> แอดเสียใจมากนะคะเนาะ ที่เขียนเจ็ดไว้ให้แต่ว่าบอกเพื่อนๆว่าไม่เอานะคะ <laughs> ในชุดวิ่งนะคะมาเข้าในโซนเจ็ดเนาะ และเข้าในโซนเก้านะคะ อ่ะตัวรองนะคะเนาะเด่นแปดไม่มานะคะเนาะ แปดไม่มามาที่เก้านะคะชุดรองและ เจ็ดนะคะ ส่วนในชุดนะคะแอดมีที่เก้าสี่ เก้าห้า แปดสาม แปดหก นะคะ แอดเลือกให้กับเพื่อนๆที่เก้าสองนะคะเนาะ โอ้เฉียดกันไปหนึ่งแต้มนะคะ นะคะเก้าสองสองเก้ามาออกเก้าสามสามเก้านะคะเนาะ เสียใจนิดนึงนะคะเนาะทำให้ เพื่อนๆผิดหวังไปนิดนึงนะคะเนาะเฉียดกันไปหนึ่งแต้มนะคะ ส่วนเจ็ดเจ็ด แอดไม่ได้เบิ้ลให้นะไม่มีเบิ้ลนะคะ แอดไม่ได้เลือกนี่นะคะที่เจ็ดหกหกเจ็ดไม่ได้เลือกนะคะเนาะมาอยู่ในสูตร อ่ะ หลุดกันไปอีกแล้วนะคะเนาะ แต่ถูกในชุดวิ่งลูดนะคะ อ่ะมาดู วี ไอ พี นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ ข้างล่างเก้าสามนะคะเนาะ อ่ะ โซนนี้เหมือนนัดกันมานะคะเก้านะคะ เก้าสามบนปกติมาลงที่เก้าสามล่าง วี ไอ พี เนาะ แอดให้วิ่งเด่นที่สองรองสามนะคะ เลขชุดเด่นเราไม่มานะคะมาเข้าในชุดรองนะคะก็คือสามนะคะเนาะ อ่ะอันนี้เราได้วิ่งรูดนะคะ อ่ะเพื่อนๆติดตามวิ่งรูดของแอดไว้นะคะเนาะมันยังเข้าอยู่นะคะ มันยังเดินต่อเนื่องอยู่เนาะท่านใดที่เล่นวิ่ง ก็จะสามารถถูกในชุดของแอดนะคะ อ่ะส่วนในชุดคู่นะคะ แอดไม่มีที่ศูนย์ศูนย์นะคะเนาะแอดเลือกที่ศูนย์สองให้กับเพื่อนๆนะคะ ไปโผล่ศูนย์ศูนย์เนาะ เมื่อวานออกกันที่ศูนย์หนึ่งนะ <laughs> นะคะใช่ไหมใช่นะ เมื่อวาน วี ไอ พี ออกกันที่ศูนย์หนึ่งเนาะวันนี้มาโผล่ศูนย์ศูนย์นะคะ ส่วนล่างเก้าสามของแอด มีแค่สามแปดแปดสามนะคะ ออกที่เก้าสามสามเก้าอ่ะหลุดกันไปสามหน่วยเลยวันนี้เนาะ อ่านะคะ แต่วิ่งรูดเรายังเดินอยู่นะ อ่ะวันนี้เรามาดูชุด ฮานอยวันที่ สองกันนะคะ กับ ฮานอยพิเศษเนาะอ่ะ มาเริ่มชุดแรกกันก่อนนะคะ ชุดแรกนะคะของฮานอยพิเศษเนาะ ก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์แปดนะคะ และ ศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะชุดต่อมานะคะ หกสองนะคะ หกหนึ่งนะคะ สามเจ็ดนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดหกนะคะ อ่ะต่อมานะคะ แปดสองนะคะ แปดหกนะคะ เก้าสามนะคะ และเก้าห้านะคะเนาะ อ่ะ ในโซนนี้นะคะเป็นชุดของพิเศษนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ หกสี่นะคะ สามแปดนะคะ อ่าและอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ แอดเลิกนี้ยัง แปดเจ็ดนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นโซนของพิเศษนะคะเนาะ วิ่งลูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ชุดวิ่งลูดของพิเศษนะคะวันนี้ ติดกันอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะเนาะ ติดที่สองที่สามและที่สี่นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นหกสี่นะคะ มา ดูปกตินะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้ของปกตินะจะอยู่กันที่ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าห้านะคะ สองศูนย์นะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสองนะคะ สองแปดนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งแปดนะคะ และ แปดแปดนะคะ อ่ะถ้าท่านใดชอบเบิ้ลๆก็จะมีสองสองแปดแปดนะคะ หกหกนะคะเนาะอ่ะ ชุดต่อมานะคะ เจ็ดหกนะคะ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดเก้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ อ่า แอดคิดว่า โซนนี้น่าจะมาเบิ้ลๆเนาะ เบิ้ลๆน่าจะมีสิทธิ์มาอยู่นะคะเนาะเบิ้ลๆก็คือ แปดแปดเจ็ดเจ็ดอ่ะขอเบิ้ลอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ หกหกนะคะเนาะ อ่ะท่านใดชอบนะคะหกหก หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะนี่จะเป็นโซนของปกติเนาะ วิ่งลูดนะคะวันนี้ ติดกันอยู่ที่ หนึ่ง สอง สามนะคะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ สามแปดนะคะ และ สี่ศูนย์นะคะเนาะอ่ะ นี่จะเป็นโซนปกตินะคะอ่ะมาดูวิ่งรูด วี ไอ พี กันบ้างนะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกของ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ <laughs> ก็จะต้องมีศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ อ่ะชุดต่อมานะคะ แปดสองนะคะ แปดสี่นะคะ แปดห้า แปดเจ็ดนะคะ แปดหกนะคะ ชุดต่อมานะคะ ห้าหก ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะคะ อ่ะต่อมานะคะ สี่สอง สี่แปดมีแล้วเนาะสี่แปดขอโทษพูดนะคะขอโทษ อ่าเป็น สี่เจ็ด สี่หกมีแล้วนะคะ อ่าสี่เจ็ดนะคะ สี่แปดอ่ะมีแล้ว คราวนี้เรามาดูนะคะในโซน ต่อมานะคะก็คือ เก้าสอง เก้าสี่นะคะ เก้าห้า อ่ะ โซนนี้จะเป็น ในชุดนี้นะคะท่านใดชอบ ชุดศูนย์นะ แอดคิดว่า ศูนย์ นะคะ ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปดนะคะท่านใดชอบนะคะเนาะ ในโซนนี้นะคะ อ่ะท่านใดชอบในโซนนี้นะคะจะเป็นโซน ของศูนย์ห้าอ่ะเก้าห้าศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะ อ่ะมาดูชุดวิ่งรูดกันนะคะ จะติดกันอยู่ที่ สี่ ห้า หกนะคะ อ่ะในโซนนี้ติดสี่ติดห้าและติดหกเนาะ มา ชุดแรกกันก่อนนะคะ อ่ะเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ วิ่งรูดวันนี้นะคะขอเลือกกันอยู่ที่ สองกับสามนะคะ เด่นนะคะ เด่นสองรองสามนะคะวันนี้เนาะ อ่ะชุดแรกที่แอดขอเลือกนะคะก็คือ หกสองนะคะ หกสี่นะคะ เจ็ดสองนะคะ เก้าห้านะคะ เก้าสามนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ แปดศูนย์นะคะและ อ่ะและ เจ็ดแปดนะคะ อ่ะ ทำไมไม่เหมือนกันเลยเนาะไม่เหมือนกันนะคะชุดนี้เนาะ แอดขอปากกาไปเลย มา เลือกเด่นนะคะเลือกกันอยู่ที่ หกสองนะคะ เจ็ดสองนะคะ หกสี่นะคะ และ เจ็ดแปดนะคะ อ่ะเจ็ดแปดนี่ท่านใดชอบก็ติดไว้เนาะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ เก้าห้านะคะ อ่ะ ประมาณนี้กันเลยนะแอดลืมไปหนึ่งตัวแน่ๆเลยนะคะ ขอเพิ่มตรงไหนดีตรงนี้ได้ไหม โอเคไม่ติด อ่าเก้าสองนะคะ ท่านใดชอบติดไว้เนาะ นะคะ หนึ่งสองสามสี่ชุดนะคะ อ่ะมาดูต่อที่ วี ไอ พี อ่ะปกตินะคะ ปกติวันนี้นะคะเด่นอยู่ที่ สอง และ หนึ่งนะคะเนี่ย ข้าวหก เด่นกันอยู่ที่สองนะคะ รองหนึ่งกัน อ่ะโซนนี้ติดอยู่ที่ เก้าสอง เก้าสี่ สองหนึ่ง สองศูนย์ แปดสอง หนึ่งแปด และแปดแปดนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบนะเลือกได้เลยนะคะเนาะ ติดกันไปเลยนะคะชุดนี้เนาะ เลือกกันเลยนะคะที่เก้าสี่นะคะ เก้าสองนะคะ แปดสองนะคะ แปดหนึ่งนะคะ อ่ะ แอดเลือกให้เรียบร้อยนะคะมาดู วี ไอ พี นะวันนี้ เด่นนะคะ เด่นห้ากับหกนะคะ อ่ะ เด่นในชุดนี้นะคะ ชุดแรกแอดเลือกเลยนะคะที่ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สอง หกห้า สี่เจ็ดนะคะ อ่ะ เลือกกันไปนะคะวันนี้ อ่ะ ครบเรียบร้อยนะคะสามหน่อย อ่ะวันนี้เราก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามชมหวยลาวกันนะคะเนาะ เมื่อคืนผลหวยลาวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ อ่ะ ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ